มาเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์ที่ภูทับเบิกในหน้าฝนกับมอไซค์พ่วงลากคันนี้ครับไปดูว่าจะรอดไหมกับหน้าฝนเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างและเส้นทางมันจะสวยงามขนาดไหน และนี่จะถือว่าเป็นการทดสอบเต็นท์ของผมไปในตัวเลยครับกับ Two Second Easy Flashback ตัวนี้
พังไหมเนี่ยเต็นท์กูพังไหม
งั้นเราไปรับชมบรรยากาศดีๆของที่นี่กันครับ
ตอนนี้ตีห้าแล้วครับวันนี้เป็นวันจันทร์เราต้องรีบออกแล้วเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวรถจะติดอันนี้คือสัมภาระทั้งหมดที่เราจะเอาไปในวันนี้เยอะมากเลยนะแต่วันนี้เราเอาพ่วงลากไปก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับถือว่าไปได้ง่ายๆกะจะได้ขับรถชิวๆตอนกลางคืนแบบเย็นๆหน่อยให้มันหลุดจากกรุงเทพเร็วๆงั้นก็ต้องรอหลังเก้าโมงแหละให้รถมันหยุดแบบรถมันไม่ติดแล้วก็ฝนมันหยุดด้วยกลับนอนต่อ ได้เวลาออกเดินทางแล้วครับ ตื่นสิบโมงกว่าจะออกสิบเอ็ดโมงพอดีนี่คือสภาพที่เราแพ็คของเสร็จแล้วดูเป็นระเบียบขึ้นเยอะครับแล้วก็เรียบร้อยออกเดินทางกันดีกว่า
นี่ก็เป็นท่าขึ้นรถที่ผมคิดว่าไม่เท่เลยแต่ผมใช้บ่อยที่สุดแล้วแหละเพราะว่าผมขนของเยอะและแน่นอนครับว่าเราจะต้องเติมน้ำมันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะยิงยาวไปถึงนครสวรรค์แล้วค่อยเติมน้ำมันอีกทีที่นู่นเลยดีกว่าออกเดินทางพร้อมกับรถที่ค่อนข้างติดพิชิตใจเธออะไรวะกับ ห้าร้อย เอ็กซ์ พ่วงลากคันโปรดที่โคตรจะเท่มั้ง และนี่ก็คือความเร็ว เอ้ย เร็วในการเดินทางของผมครับ ก็จะใช้ระยะ ใช้ไม่ใช่ระยะดิวะ ใช้ความเร็วในการเดินทางประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขี่เพลินๆแล้วก็เดินทางมาถึงถนนเอเชียไฮเวย์หมายเลขสองหรือว่า เอ เอช สอง ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องมีเพื่อนๆถามว่ารถสายไหมถ้าความเร็วประมาณนี้ ผมไม่บอกครับ เดี๋ยวผมสรุปบอกเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนแล้วกันเนาะ พวกคุณรู้อะไรไหมว่าจุดที่น่ากลัวที่สุดของถนนเอเชียคืออะไร นี่ฮะ จุดนี้กำลังทำความเร็วมาอยู่ดีๆ เห็นกลวยตั้งเสียวสันหลังแวบ ตอนนี้เราก็ทำได้แค่ขี่ไปเบาๆ ช้าๆ ทำตัวเรียบร้อยน่ารักน่ารักครับ เข้าด่านแบบชิวๆ แต่ในใจนะฮะ โคตรวิวเลยบองตรง
พุทธังบังตา สังฆังบังตา จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น
<laughs> โอ้ยอยากบอกว่าใจหายแวบ
คือนะตอนนี้มีปัญหานิดหน่อยครับ ขี่ประมาณสัก ร้อยยี่สิบ แล้วพ่วงมันจะสั่นๆนิดๆ ก็เลยย้ายของมานิดนึงครับ เอาเต็นท์มาไว้ข้างบน มันก็ประมาณสัก สี่ โล ห้า โล ถ้าเผื่อมันยังไม่หยุดแกว่งอีก ก็น่าจะต้องย้ายลำโพงบลูทูธมาใส่กล่องกับ power station อีกประมาณสัก สี่ โล ห้า โลเนี่ยแหละครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าเผื่อที่ผมเดินทางมาของหนักๆผมจะเอามัดไว้นี่หมดเลย เพราะว่าด้วยความที่หูจับตัวนี้ฮะมันเริ่มเสื่อมจอดไว้นานมันขึ้นสนิม แล้วก็บูทมันก็เริ่มสึก มันเลยทำให้แบบเนี่ยมันคอนๆได้อยู่บ้าง
หลังจากที่ผมย้ายของหนักมามัดท้ายเบาะนี่ถือว่าดีขึ้นเยอะมากๆเลย ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไม่ส่ายเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็บิดได้สบายๆ แต่ถ้าเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยครับมันก็จะมีส่ายอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเยอะ อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปรีวิวครับ ถ้าทำหูจับดีจุดยึดดีมันก็จะไม่ส่ายครับ แต่อันนี้คือมันสึกเริ่มสึกแล้วเราก็ต้องทำใหม่ แต่ก็มีอีกสองปัจจัยครับที่ทำให้พ่วงลากมันดิ้นๆได้บ้าง ก็มีเรื่องลมครับ ถ้าลมแรงเนี่ยก็จะดิ้นหน่อยๆสองคือเรื่องสภาพของถนนครับมีผลอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีผลอะไรเลย ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่วิวดีมากๆเลยนะคุณ คำถามคือคุณรู้จักจังหวัดอุทัยธานีในไม่กี่เดือนนี้ได้ยังไง เออ เอาเป็นว่าเราไปชมบรรยากาศกันดีกว่าเนอะ ติดกล้องอะไรสองตัวสามตัวให้มันลกสายตาไปหมดวายวุ่นวายว่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุทัยแล้วนะฮะ เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านไอติมโฮมเมดที่อร่อยที่สุดในอุทัย อ้าวไอสัตว์ไม่อยู่ สวัสดีครับ
เอ้า
<laughs> เอ่อผมจะซื้อไอติมครับ
เฮ้ย
มีรสอะไรแนะนำบ้างครับ
มาไงวะเนี่ย
เอาขี่มอเตอร์ไซค์มาดิเฮีย ภูทับเบิกก็ว่าจะแวะบ้านนิดนึง
เสียงคุ้นจังเลยค่ะ
ครับผม
อ้าวตายแล้วติดกล้องไปแล้ว
ร้านนี้มีคอนเซปต์นะฮะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ กินน้อยๆเป็นยาระบาย กินมากๆเป็นยาถ่าย
ไม่ต้องแดก
นี่ไงล่ะครับพ่อค้าแม่งไปทางเกี้ยวกาดซะแล้ว
มีอะไรแนะนำมึง อะไรที่มึงคิดว่าอร่อยที่สุดในร้านมึง
หลับเลยอ่ะ
นี่
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นแล้วก็งงๆว่าใครวะ อือหือ ไอ้เหี้ยเย็น ครับมากินบ่อยไหมฮะ
อืมมาเจอต่อเลย บ่อยบ่อยบ่อยใช่
บ่อยนะฮะ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อันนี้พูดจริงๆใช่ไหมฮะ
จริงๆนี่วนมาหลายรอบเพิ่งเปิดใช่ไหมคะ
อืม เฮ้ยคุณผมไม่ได้อวยร้านเพื่อนนะคืออร่อยจริงๆครับเนื้อไอติมละเอียดนุ่มอร่อยหวานกำลังดีมีให้เลือกมากกว่าหกสิบสายพันธุ์ถุยไม่ใช่พันธุ์พืชคุณไม่ต้องเชื่อคำพูดที่ผมพูดก็ได้ลองไปดูรีวิวครับว่าดีแค่ไหนและที่สำคัญต้องลองมาชิมเองครับในวันที่ผมไปเนี่ยครับคนเข้ามาตลอดไม่ขาดสายเลยโดยปกติแล้วเพื่อนผมทั้งสองคนเนี่ยครับจะไปออกบูธตามงานอีเวนต์ดังๆต่างๆและก็ในห้างด้วยแต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่อุทัยแล้วครับซึ่งแน่นอนว่าห้องที่ผมอยู่ตอนนี้ก็เช่ามันอยู่ครับที่ผมเคยเล่าไปครับในช่วงที่ผมลำบากก็มีเพื่อนหลายคนที่ช่วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นที่ช่วยผมลองไปชิมดูครับชื่อร้านว่าชื่นอุทัยอยู่ใจกลางเมืองเลยครับได้แวะพักแล้วกินไอติมสดชื่นคลายร้อนไปกันต่อดีกว่าครับ แวะเติมน้ำมันรอบสองก่อนถึงทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์สามร้อยสี่สิบบาท ตอนนี้ผมมาหาคนที่พิจิตรครับปีที่แล้วเขาหลอกเงินผมไปแสนกว่าบาทซึ่งผมจะเสียเวลาอยู่พิจิตรไปสองวันแบบฟรีๆคือนัดแล้วก็ไม่มาเหมือนเดิมและแน่นอนครับว่าอีกไม่นานผมจะลงไประนองเพื่อไปตามหาตัวเขาอีกทีนึงซึ่งถ้ายังมีพฤติกรรมอย่างนี้อยู่ผมก็อาจจะต้องให้เพื่อนๆในโซเชียลมีเดียช่วยตามหาด้วยผมอดทนรอและเครียดกับเรื่องนี้มาเป็นปีซึ่งถ้ายังมีพฤติกรรมอย่างนี้อยู่ผมก็อาจจะต้องรบกวนเพื่อนๆช่วยหาด้วยอีกไม่นานหรอกครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังขอโทษที่ต้องพูดเรื่องนี้แทรกเข้ามาในคลิปนะครับเดี๋ยวไปชมคลิปเที่ยวกันต่อดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ปตท.วังทองจังหวัดพิษณุโลกครับเติมน้ำมันไปสามร้อยแปดสิบบาท มีคนเคยถามครับว่าถ้าเบรกกระทันหันพ่วงลากมันจะดันไหมก็นี่เลยฮะผมได้ทดสอบพอดีเลยสรุปให้ครับก็คือไม่ได้ดันอะไรมากครับปกติเลย ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลขสิบสองครับก็จะผ่านโค้งผ่านเขาผ่านเราผ่านเธอแล้วก็ไปเจอกันที่เขาค้อจากปั๊มปตท.วังทองไปถึงเขาค้อก็ประมาณแปดสิบกิโลครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงและจากเขาค้อไม่ท้อนะจ๊ะไปถึงภูทับเบิกอีกประมาณห้าสิบกิโลใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเช่นกัน อย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าถ้าเผื่อเราจัดของดีๆนะครับเราสามารถเทโค้งได้หมดหน้ายางเลยนะเหมือนไม่มีพ่วงลากเลยและเดี๋ยวเราจะมาทดสอบอัตราเร่งตอนขึ้นเขาให้พวกเจ้าได้ดูกันอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วครับว่าตอนนี้สเตอร์หลังผมเปลี่ยนจาก สี่สิบเอ็ด มาเป็น สี่สิบสอง ให้มันใหญ่ขึ้นเพื่ออัตราเร่งที่ดีขึ้นครับเวลาขึ้นเขาหรือว่าแบกของ ก็นี่แหละครับกว่าจะได้แต่ละวิดีโอมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยก็เดี๋ยวจอดจอดหยุดหยุดถ่ายๆเนี่ยฮะเป็นอย่างนี้ถ้าใครจะดึงไปลง TikTok หรือเพจอะไรยังไงก็ใส่เครดิตให้ด้วยก็ดีนะครับขอบคุณมากเลยครับหรือว่าถ้าแชร์ก็จะดีมากๆเลย
ทำไมพี่ปิดอ่ะ กะว่าจะมากินเนี่ยแหละพี่ไปขึ้นเหนือ
เมื่อกี้แกประชุมแกตอนประชุมแกนั่งอยู่ที่ไหน
พิจิตรพี่อยู่ในร้านกาแฟ
เอาเหรออ๋อ
ไม่เห็นมีใครเปิดกล้องสักคนผมก็เลยไม่เปิด
เขาเขามีแต่ทีมของอีกเจ้าหนึ่งอะที่ปิดอ่ะไอ้ที่เปิดอ่ะของเราปิดหมดเลยทุกคน
อ่า
คือเมื่อกี้ก่อนออกมาจากพิจิตรครับผมก็นั่งประชุมกันแต่ผมไม่ได้บอกพี่ล้อว่าผมจะมาครับกะว่าจะมาเซอร์ไพรส์โอเคเซอร์ไพรส์กว่าฮะอาหารหมดคือถ้าใครจะมาเขาค้อผมแนะนำเลยว่าถ้าอยากกินอาหารอินเดียที่นี่อร่อยมากครับ
นี่ฮะกลับมาอีกแล้วอันนี้ร้านนมัสเตเขาค้อวันนี้มาช้าไปนิดนึงนี่พี่เลาะเจ้าของร้าน
อาหารหมดครับหมดเกลี้ยงเลย
จะมากินไม่ได้กินเลย เดี๋ยวแวะมาใหม่
เดี๋ยวไหนว่างแวะมา
ครับพี่
แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับทักหมดไม่สนว่าใคร
Yeah.
จริงๆข้างบนก็มีอาหารขายฮะ แต่ผมคิดว่าผมควรจะซื้อติดไว้ก่อนดีกว่า ซื้อน้ำเปล่า ซื้ออาหารแห้งด้วย ก็ตรงนี้เป็นเซเว่นสุดท้ายครับ ก่อนที่จะขึ้นภูทับเบิกนะฮะ นะครับก็ซื้อของเสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภูทับเบิกกัน นี่ดูมันเป็นแบบหมอกๆครึ้มๆยังไงไม่รู้ตอนนี้ห้าโมงครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าบรรยากาศข้างบนณวันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้ฝนตกปล่อยๆตลอดทางเลยนะ อากาศโคตรดีเลย เย็นชิบหาย คือจริงๆ หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเส้นทางภูทับเบิกเนี่ยมันเป็นยังไง เส้นทางจะเป็นโค้งหักศอกตั้งแต่ตีนเขาจนถึงยอดดอยเลยนะ อากาศเย็นๆ วิวสวยๆ ขี่เพลินๆ แล้วผมก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆครับ มันก็เลยเป็นภาพอย่างนี้ และนี่คือเพลงที่ผมฟัง
朋友，为什你低头？那些日子不再有。
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ กูว่าไม่ใช่เพลงนี้ละ โค้งไหนที่มันมีน้ำก็อย่าไปห้าวนะฮะ เดี๋ยวได้วัดกับพื้นเอา ร้อยพันเรื่องราวบนถนนของนักเดินทาง ภายใต้การเรียนรู้ที่ไม่มีวันหมดสิ้น ผมออกเดินทางเพื่อค้นหาประสบการณ์ เพื่อบางสิ่งที่จะบอกกับตัวเองได้ว่า มึงไปเลียนแบบเขาทำไมไอ้สมัย ผมก็งงไปเดี๋ยวว่าหมุดมันสุดตรงนี้ แต่จริงๆแล้วเราจะต้องไปอีกนิดนึงครับ แล้วมันจะเขียนว่าป้ายสวนสวรรค์ภูทับเบิก เราอยู่ตรงโค้งตรงนี้ครับ เราจะต้องเลยมาอีกนิดนึงครับ สำหรับผมผมมองว่ามันไม่ได้ชันอะไรเบอร์นั้นครับ มันก็สามารถมาได้ครับ รถอะไรก็มาได้ รถพ่วงลากของผมยังมาได้เลย พอถึงบริเวณบ้านแถวนี้ครับ เนินสองมันจะชันน้อยกว่าเนินหนึ่งนิดนึงครับ แต่ข้อควรระวังครับ ทางมันแคบ ถ้าเผื่อมีรถสวนมาเนี่ยอาจจะลำบาก ถ้าจุดไหนที่มองไม่เห็นครับ ให้สัญญาณแตรบีบแตรไว้ครับ และแน่นอนว่าสิ่งแรกที่เราควรทำไม่ใช่กางเต็นท์ครับ คือการบินโดรนนี่ดู บรรยากาศดีชิบหายขาวยิ่งกว่าสาวจีนอีก ที่ผมรีบเก็บบรรยากาศเพราะว่ากลัวพรุ่งนี้เดี๋ยวฝนมันจะตกนะ และที่สำคัญผมบินโดรนได้ไม่นานครับ เพราะว่าลมมันแรงมากๆ โดรนผมจะไปหลายรอบแล้ว เผื่อใครสงสัยว่าใช้โดรนอะไรของผมเป็น Mavic Air ทู นะครับ ตัวเก่าแล้ว ผมว่าโดรนผมก็แรงพอสมควรนะ แต่มันสู้ลมที่นี่ไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าลมมันมาแบบแรงแล้วก็หยุดแรงแล้วก็หยุดบรรยากาศในวันนี้ครับหมอกค่อนข้างหนาเลยครับ ผมต้องรอจังหวะเวลาตอนถ่ายนะสำหรับที่นี่ครับวิวที่เห็นจะเป็นวิวหมู่บ้านแล้วก็วิวถนนด้านล่างครับ ที่นี่มีเต็นท์กระโจมให้บริการครับ พันห้าร้อย พร้อมอาหารเช้าและอาหารเย็น เป็นห้องก็มีครับห้องละ สองพัน ถ้าจำไม่ผิดนะพร้อมอาหารเช้าอาหารเย็นเช่นกัน อากาศมันเย็นสบายมากๆ ผมไม่ต้องถอดชุดเลย คือตอนนี้สบายเย็นกำลังดีเลย ตอนมาครับข้างล่างโคตรร้อนเลยแต่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยเย็นสบายมากๆ และภูทับเบิกเนี่ยครับไม่ต้องพูดอะไรมากมันเย็นทั้งปีอยู่แล้ว และนี่คือทางที่เราขึ้นมาครับ จะเห็นได้ว่าเนินหนึ่งเนี่ยมันจะยาวกว่าเนินสองและชันกว่านิดนึง สำหรับใครที่จะมากางเต็นท์ครับ แค่ละ ห้าร้อย ก็สามารถกางได้ประมาณ สอง เต็นท์นะ แต่วันนี้พี่เขาใจดีเห็นเรามาคนเดียวเขาก็เลยคิดเราแค่ สองร้อยห้าสิบ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ และที่เรากำลังเห็นเป็นหนอกๆแหลมๆอยู่ฝั่งซ้ายนั่นเราสามารถขึ้นไปชมวิวได้นะครับ และเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวดูบรรยากาศกลางคืนของที่นี่กันครับ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงในตอนเช้าครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยท้องฟ้ามันจะเปิดขึ้นมานิดนึง
บรรยากาศดีมากฮะ ฝั่งนี้ก็จะเห็นเป็นวิวเขาครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคือเป็นวิวหมู่บ้าน ถ้าเดินขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศาครับ เมื่อกี้ฝั่งนี้พี่เขาบอกแล้วว่าลมมันจะแรงนิดนึงฮะ นี่เขาก็ยึดยึดทุกจุดครับ เอาเชือกมัดทุกจุด ผมคิดว่าก็น่าจะต้องทำอย่างนั้นแหละ ผมกะจะมาผูกแค่ด้านล่างสี่จุดแล้วก็ขึงนิดนึง ผมว่าไม่น่าจะอยู่
ไม่ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่ ยังไงก็ไม่อยู่ขนาดช่วยขนาดนี้ก็ยังจะไม่รอด
ตอนนี้ผมกำลังจะกางเต็นท์ครับ อันนี้ไม่ต้องพากก็ได้มั้ง ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วแหละ พี่เขาบอกว่ากางฝั่งซ้ายดีกว่านะ แต่เราอะห้าว เราอยากรู้ว่าลมมันจะแรงแค่ไหนวะภูทับเบิกเนี่ย ครั้งที่แล้วมามันก็ไม่ได้แรงขนาดนี้ไง ณวันนี้ครับมีคนกางฝั่งขวาอยู่สามเต็นท์รวมของผมด้วยนะ ก็มีเนี่ยฮะข้างๆผม แล้วก็จะมีลงไปที่เราไปคุยกับพี่เขาเมื่อกี้
ยิ่งมืดยิ่งเย็นจ้า พอดีผมจะมาซื้อน้ำแข็งแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มนิดนึง ซื้ออาหาร ซื้อเชือกไม่แน่ใจเขามีเชือกขายเปล่า ซื้ออาหารตรงไหนได้ครับ ข้างบนเหรอครับ จะซื้อน้ำแข็งมีน้ำแข็งขายไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาน้ำแข็งกับเครื่องดื่มก่อน พี่พอจะมีเชือกขายไหมครับ
มีค่ะ
อันนี้ในส่วนร้านขายของชำครับ ก็มีครบเลย นี่ขึ้นมาก็จบเลยไม่ต้องลงไปไหน มีร้านอาหารตามสั่งอยู่ข้างบน มีหมูกระทะใช่ไหมฮะ เครื่องดื่มน้ำแข็งครบครับ เดี๋ยวจ่ายค่ากางเต็นท์ด้วยครับพี่ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันครับ อันนี้ผมอยู่ใกล้กับโดมหนึ่งนะ พี่เขาบอกว่าเข้าได้นะ อันนี้ โอ้ย เปิดไม่ได้ เมื่อกี้ห้องน้ำในโดมหนึ่งมันล็อกครับ ก็มาดูโดมสองนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นน้ำอุ่นแบบแก๊สนะครับ นี่ถังแก๊สอยู่ข้างหน้า ก็มาเปิดตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำธรรมดาที่ปกติคนกางเต็นท์เขาจะไปกันก็อยู่อีกไม่ไกลหรอก เดี๋ยวเดินไปดูกัน ถ้าเป็นห้องน้ำสำหรับคนที่มากางเต็นท์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดินลงบันไดมาหน่อยนึง ก็คือพอเปิดปุ๊บน้ำอุ่นมันจะติดเลย ข้างใน สะอาดนะ เอาจริงๆนะคุณ ผมโคตรลุ้นเลยว่าจะรอดไหมเนี่ยคืนนี้ มันแรงมาก ลมมันแรงมาก แต่ยึดไว้ทุกจุดแล้วล่ะ แต่ก็เนี่ยอย่างเงี้ย มา มาทีแบบ สั่นทั้งเต็นท์น่ะ โอ้โห ให้โคตรเยอะเลยฮะ อันนี้ผมสั่งกะเพราหมูกรอบไข่เจียวมานะครับ ของที่นี่ หกสิบบาท ให้เยอะมากคุณ คุ้มมาก แต่เต็นท์ผมตอนนี้ลมแรงมากก็ จะรอดไหมวะคืนนี้ โอ้ดูลมโอ้โห ไม่ได้นอนแล้วมั้ง
สาวของนักดาบก็เท่านั้น เก็บคำเตือนนั้นไว้กับตัวเองเถอะ คนที่เจ้าควรจะต้องเตือนหาใช่ข้าแต่เป็นพี่ชายของเจ้า พี่ชายเจ้าถูกส่งไปรบโดยหวังว่าน่าจะเป็นลูก
และแน่นอนครับว่าเราจะต้องขอบคุณโรงแรมไอไปอ้าวเข้า tie-in เฉย นี่แหละครับที่ทำให้ผมทำได้เพราะว่าโรงแรมไอไปเป็นสปอนเซอร์หลักและเพื่อนๆของผมก็ร่วมบริจาคด้วยยังไงใครไปเที่ยวไปครับอยากพักโรงแรมสงบสงบบรรยากาศดีๆอย่าลืมครับไอไปโฮเทล
โอ้ยไม่ได้นอนแล้ว โอ้โห อย่างกับพายุเข้า โอ้ยโอ้ยนอนไงวะเนี่ย โอ้ย
ตอนนี้สิบโมงครึ่งครับ ผมเห็นพี่ๆเขาเริ่มเก็บเต็นท์กันทั้งหมดแล้ว ผมก็เลยไม่ไหวแล้วฮะ เก็บด้วย ทำให้สรุปคืนเล่าร้อนนี้ได้แว่
ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอน ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยสิบโมงเช้า
รองเท้าแตะปลิวหาย ฝากล่องปลิวหายอีก โอ้สภาพเละมากตอนนี้ เนี่ย ว้าย
ก็ทำให้สรุปได้ว่าตอนกลางคืนเนี่ยครับลมมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆแรงจนแบบนอนไม่ได้อะคือผมไม่ไหวแล้วผมหลับไปประมาณชั่วโมงกว่าๆครับประมาณตีสองถึงตีสามเนี่ยแล้วก็ตื่นทีนี้ไม่หลับแล้วเพราะว่าลมมันมาแบบสะดุ้งเลยอ่ะยิ่งใกล้ๆเช้าเนี่ยครับยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าใครจะมากางนะครับผมแนะนำฝั่งซ้ายอย่าห้าวแบบผมครับมาฝั่งขวาอย่างน้อยๆฝั่งซ้ายมันก็มีอะไรบังอยู่บ้างครับหรือไม่ถ้าอยากจะฟินๆก็นอนในเต็นท์โดมหรือว่าเต็นท์กระโจมที่เขามีครับหรือว่าจะเป็นห้องพักก็ดีครับแต่ถ้าใครอยากมาสู้ลมหรือทดสอบเต็นท์ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับอันนี้ขอสรุปเต็นท์ก่อนนะครับสำหรับ Two Second Easy Fresh Back ตัวนี้เวลาตอนยึดหมดทุกจุดจริงๆนะก็อยู่ได้ครับสามารถสู้ลมได้พอสมควรแต่ด้วยความที่กางบนแคร่นะครับมันมีช่องลมอยู่ด้านล่างทำให้ฝนหรือว่าละอองน้ำเนี่ยมันสาดเข้ามาด้านล่างได้บ้างมันทำให้ลอดเข้ามาแปะตรงช่วงมุ้งได้บ้างแล้วก็จะชื้นๆนิดนึงสำหรับตรงตัวมุ้งนะครับแต่ภายในก็ไม่มีอะไรปกติเลยตอนแรกกะว่าจะนอนในช่วงเช้าครับคิดว่าลมมันน่าจะสงบแต่ไม่สงบเลยทำให้เราก็ออกมาดูเต็นท์เรื่อยๆครับจนเห็นว่าพี่เขาเริ่มเก็บกันแล้วผมก็ไม่อยู่แล้วฮะพอไม่มีใครสู้ลมกับผมผมก็ไปดีกว่าคือตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยครับแดดไม่ออกเลยแล้วก็หมอกมันจะจางๆอย่างนี้ตลอดเรื่อยๆครับคืออากาศเย็นอยู่ในเต็นท์ก็ยังสบายครับเก็บเต็นท์เก็บของเสร็จครับออกมานั่งโง่ๆคือดีมากมีทั้งหมอกจางๆและควันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจ รู้ อยากจะถามดู ว่ากูจะร้องเพลงทำไมครับเนี่ย สรุปแล้วโดยรวมผมชอบนะครับอากาศเย็นบรรยากาศดีพี่เจ้าของลานดูแลดีน่ารักมากๆเดี๋ยวครั้งหน้าไปใหม่แต่จะไม่ห้าวกลางฝั่งขวาแล้วคงจะกวางกวางทุยกลางเป็นฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะนอนได้โอเคมากขึ้นครับเพราะว่ามันจะมีฝั่งขวาบ้างลมแต่ทุกอย่างมันกำลังจะ perfect แต่ติดนิดนึงครับนิดเดียวเลยคือวันที่ผมไปนะครับคาเฟ่ไม่เปิดถ้าคาเฟ่เปิดผมคงได้กินกาแฟเช้าๆแบบฟินๆสุดท้ายที่เราอยากจะบอกคือทริปนี้เราตั้งใจถ่ายตั้งใจตัดตัดเนี่ยวันนี้วันที่สามแล้วยังไม่เสร็จเลยเพราะว่าเราขยันพยายามใส่รายละเอียดให้ได้เยอะที่สุดยังไงถ้ารับชมคลิปนี้แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกให้ผมรู้หน่อยนะครับว่าผมควรจะปรับปรุงหรือว่าแก้ไขทำอะไรเพิ่มเติมก็ถ้าคลิปนี้มันยอดวิวยอดไลค์หรือว่าคอมเมนต์น้อยอะไรพวกนี้ครับผมก็คง ม ทำต่อแหละทำต่อให้มันถึงสิ้นปีอย่างที่ผมบอกแหละ และเดี๋ยวคลิปหน้าก็คือทริปนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ป่าโปงเปียงว่าบรรยากาศนาขั้นบันไดในวันนี้เป็นยังไงบ้าง มันจะสวยฟินเหมือนในรูปหรือว่าที่นักรีวิวเขารีวิวกันหรือเปล่า จริงๆ ตอนแรกก็กะว่าจะตัดแค่ไม่เกิน สิบห้า นาที แล้วก็ใส่นาขั้นบันไดอีกสัก สิบห้า นาที แต่ตอนนี้มันเกินแล้วครับ เพราะว่าด้วยความที่ผมพยายามใส่รายละเอียดเยอะๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นถนนหรืออะไรก็ตามที่ผมคิดว่ามันควรจะมีประโยชน์กับพวกคุณ มันน่าจะมีประโยชน์กับพวกคุณ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เอ้ย เดี๋ยวอาจจะไม่ใช่คลิปหน้า อาจจะเป็นคลิปถัดไปครับ คลิปหน้าผมขอตัดเป็นรีวิวไฟสปอตไลท์ติดมอไซค์ติดรถยนต์ก่อนละกัน ขออนุญาตทำมาหากินเพื่อหาเงินไปเที่ยวทำคลิปให้พวกคุณดูต่อไปก่อนละกันนะ วิดีโอยาวเกินไปละ เจอกันใหม่ bye
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? Our time.